คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรวิ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับเน้นวิ่งเน้นลูดนะครับในงวดประจำวันที่สี่ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่สามสิบนะครับกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรวิ่งนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่เก้าต่องวดเลยนะครับแอดมินก็ให้วิ่งอยู่ที่ เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับผมก็เข้าอยู่นะครับสำหรับหนึ่งก็จะเข้าหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับเลขวิ่งแล้วก็เจ็ดก็จะเข้าศูนย์เจ็ดมาสองตัวเลยนะครับขาดเฉพาะเลขเก้านะครับถ้าเลขเก้ามาเป็นอ่าสี่ สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนี่จะมาทั้งหมดทั้งสามตัวนะครับก็ถือว่ามาสองตัวนะครับมาเลขหนึ่งแล้วก็มาเลขเจ็ดนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมที่ได้สูตรวิ่งนะครับสามตัวไปนะครับก็ถือว่าเข้านะครับผมเนาะเข้าเข้าเก้างวดนะครับผมสำหรับเดือนกันยายนนะครับ ปังมากเลยทีเดียวนะครับแอดมินก็จะใช้สูตรนี้นะครับผมในงวดวันที่สี่นะครับตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับสูตรตารางมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับผมแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับสูตรของมังกรทองแม่นๆนะครับผม สำหรับไทยนะครับงวดที่แล้วนะครับผมวันที่หนึ่งวันศุกร์นะครับผมของไทยแอดมินก็ใช้สูตรนี้นะครับผมเจาะให้ เอฟ ซี พี่น้องคือสูตรมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับผมแอดมินก็เจาะให้อยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับสองตัวเน้นวิ่งนะครับก็เข้านะครับผมเข้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับสำหรับสามกับแปดก็มานะครับผมแนวทางไทยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเลขสามตัวนะครับเลขสองตัวก็ออกสามแปดนะครับสองตัวล่างนะครับสามแปดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีกันเลยทีเดียวเนาะนะครับก็ได้ ทักทายมาทั้งแอดมินมานะครับก็อยากได้ชมสูตรต่อไปนะครับแอดมินก็จะมาคำนวณสูตรให้ในงวดหน้านะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางไทยนะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะพลาดการแจ้งเตือนนะครับของแนวทางไทยในงวดต่อไปนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผมก็เข้าเหมือนกันนะครับผมเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะเนี่ยสูตรนี้เข้าหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ถือว่าแม่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเม็ดเดียวแอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็ปังกันเลยนะครับก็ได้มี เอฟ ซี น้องได้ความโชคดีนะนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็ใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับเป็นสูตรมังกรทองนะครับ ในงวดประจำวันที่สี่พอเริ่มเดือนใหม่ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงเลยนะครับเราก็จะเริ่มสถิติใหม่นะครับสำหรับเดือนนี้ก็เอาไปร้อยคะแนนเต็มนะครับอ่าให้ร้อยคะแนนเต็มเลยนะครับสำหรับสูตรของเดือน กันยายนเข้าทุกงวดเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับอ่าสูตรนี้ปังแอดมินก็จะใช้ต่อไปนะครับถ้าสูตรไม่ค่อยเข้าแอดมินก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับก็จะมีสูตรเดินดีนะครับแล้วก็ สูตรของอ่าถุงเงินนะครับอ่าโอเคนะครับผมเนาะก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางสูตรวิ่งนะครับ เลขในตารางนะครับเป็นสูตรของมังกรทองและก็เลขสูตรจากทางช่องนะครับผสมกันมานะครับก็จะมีเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้าเลขห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับแอดมินก็จะเจาะให้วิ่งอยู่ที่หนึ่งที่เจ็ดที่สี่นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็จะเจาะให้อย่างละ สี่คู่นะครับถ้างบน้อยก็จะเจาะให้สองคู่นะครับก็มาดูเลยนะครับสำหรับชุดแรกนะครับชุดแรกแอดมินก็จับลงมาก็ได้อยู่ที่หนึ่งนะครับอ่าหนึ่งก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับก็จะมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับผมคือตัวเด่นนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสำหรับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้าก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขสูตรเจาะมาพิเศษเลยนะครับ สำหรับตัวที่สองก็คือที่เจ็ดนะครับก็จะมีอยู่ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับก็เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด อ่านะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแล้วก็เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดห้าก็รองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเด่นเจ็ดแอดมินก็จะจับมาแค่สามคู่เลขวิ่งนะครับอ่าในตารางเนาะ ในตารางมีสิทธิ์เข้านะครับผมงวดที่แล้วก็เข้านะครับ สำหรับตัวที่เน้นวิ่งตัวสุดท้ายนะครับก็คือสี่นะครับก็จะเจาะสี่คู่เหมือนกันนะครับผมชอบต่างกันนะครับบางคนชอบหนึ่งบางคนชอบเจ็ดบางคนชอบสี่เจาะที่มันจะเข้ามากที่สุดงวดที่แล้วเข้าสองตัวเลยงวดนี้เข้าสามนะครับผมก็จะมีสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง เก้า สี่ สี่ เก้านะครับเด่นๆก็จะเป็นเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับผมอ่า สาม สี่ สี่ สามอันนี้ศูนย์ หนึ่งก็ มีสิทธิ์นะครับผมแล้วก็สอง สี่ สี่ สอง เก้า สี่ สี่ เก้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในชุดเด่นสี่นะครับก็จะมีสี่ เจ็ด เจ็ด สี่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ สาม สี่ สี่ สาม อ่าสำหรับสองสี่กับสี่เก้าก็รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับผมก็สามารถเลขชุดในตารางได้เลยนะครับชุดวินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้นะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับแอดมินก็คัดมาพิเศษอย่างดีนะครับก็สามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเรียงรางนะครับผม ครับผมก็มาดูนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับผมคือตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็รองไว้ก็ดีนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ มาไปกันต่อนะครับสำหรับเลขชุดสี่ตัวนะครับเลขชุดสี่ตัวก็จะมี เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะมีสี่คู่ตามอักษรเลยก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ชุดเบิ้ลก็ไม่มาหลายงวดแล้วนะครับผมสำหรับชุดเบิ้ลนะครับแอดมินก็มากันไว้นะครับเพื่อเพื่อความชัวร์นะครับ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเนาะอยากได้สูตรสองตัวอยากได้สูตรเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปได้เลยนะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะสูตรวิ่งนะครับสามตัวสูตรวิ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางสูตรวิ่งนะครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะพลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องเฮงปังๆต่องวดเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ